ค่ะ ข้อแรกนะคะ จากโจทย์บอกมาว่าขดลวดอันหนึ่งมีลวดพันหนึ่งร้อยรอบ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะแทนเป็นตัว N ใหญ่ค่ะ แล้วก็ถ้าเคลื่อนขดลวดอันนี้ออกจากบริเวณขั้วแม่เหล็ก ซึ่งมีฟลักซ์แม่เหล็ก ห้าคูณสิบลบสาม เวเบอร์ ไปสู่บริเวณที่มีฟลักซ์แม่เหล็ก สองคูณสิบลบสาม เวเบอร์ ตัวนี้นะคะ ห้าคูณสิบลบสาม เวเบอร์เนี่ยก็คือฟลักซ์ที่หนึ่งค่ะ ไปสู่บริเวณที่มีฟลักซ์แม่เหล็ก สองคูณสิบลบสาม เวเบอร์ ก็คือฟลักซ์ที่สองค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะหาเดลต้าฟลักซ์ก่อนค่ะ โดยการนำ ห้าคูณสิบลบสาม เวเบอร์ ลบกับ สองคูณสิบลบสาม เวเบอร์ เราก็จะได้เป็น สามคูณสิบลบสาม เวเบอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเดลต้าฟลักซ์ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งในโจทย์เนี่ยบอกมาว่าในเวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ ตัวนี้เราก็จะแทนเป็น t เล็กค่ะ โดยที่โจทย์ข้อนี้ถามหา อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำในขดลวดค่ะ โดยที่สูตรที่เราจะใช้หา อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำในขดลวดนะคะ ก็คือ epsilon เท่ากับลบ absolute delta flux หารด้วย delta t คูณด้วย n ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะแทนค่าสิ่งที่โจทย์ให้มาลงในสูตรค่ะ โดยที่อันนี้เนี่ยเราได้ทำการหา delta flux ไว้แล้วก็คือ สามคูณสิบ ยกกำลังลบสามนะคะ เราก็จะแทนลงไปในสูตรเลย ส่วน delta t เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เราก็จะแทนลงไปในสูตรเลย แล้วก็อย่าลืมคูณ n ด้วยนะคะ ซึ่งโจทย์ให้มา n เท่ากับ หนึ่งร้อย ค่ะ เราก็จะแทน หนึ่งร้อย ลงไปใน n เลย แล้วก็ทำการคิดเลขหาค่าออกมาเลยค่ะ โดยที่เรานะคะก็จะทำการเอา หนึ่งร้อยเนี่ยหารกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่น คูณกับ สาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสามค่ะ คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น สามหมื่น คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โวลต์ค่ะ ถ้าเราปัดจุดเนี่ยก็จะได้เป็น สามสิบ โวลต์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ จากโจทย์บอกมาว่าขดลวดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขดหนึ่ง ยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร กำลังเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก สม่ำเสมอขนาด ศูนย์จุดสอง เทสลา ด้วยอัตราเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ โดยที่ V เนี่ยก็จะเท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ แล้วก็ B เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เทสลาค่ะ แล้วก็ยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น L นะคะ แต่ว่าเขาให้มาเป็นหน่วยเซนติเมตร เราต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรก่อน แล้วก็จะคูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นหน่วยเมตร ในข้อย่อยที่หนึ่งนะคะ เขาต้องการหาขนาดของ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำนะคะ ค่ะ เราก็จะทำการเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ อันแรกนะคะก็คือ L หรือว่าความยาวของขดลวดนะคะ อันนี้เราทำการแปลงหน่วยจากเซนติเมตรเนี่ยเป็นเมตรแล้วนะคะ L ของเราก็จะเป็น ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม เมตรค่ะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ให้มาอีกอันนึงก็คือ B นะคะ B ของเราเนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เทสลานะคะ ต่อไปก็จะเป็น V ค่ะ ห้า เมตรต่อวินาที สูตรการหา อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ epsilon เท่ากับ วี บี แอล sin เซตาค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการแทนค่าสิ่งที่โจทย์ให้มาลงในสูตรเลยค่ะ V ของเราเนี่ยเท่ากับ ห้า B เท่ากับ ศูนย์จุดสอง L เท่ากับ ยี่สิบคูณสิบลบสาม แล้วก็ sin เซตาของเรานะคะ ก็จะเป็น sin เก้าสิบ องศาค่ะ ที่เป็น sin เก้าสิบ องศานะคะ ก็คือ V หรือว่าความเร็วของการเคลื่อนที่เนี่ยตั้งฉากกับ B หรือว่าสนามแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการคิดเลขหาค่าออกมาเลยค่ะ ของเราเนี่ยได้เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนะคะ ไซน์เก้าสิบ องศาของเราตรงนี้เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ คำตอบของเราเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โวลต์นะคะ ในข้อสองย่อยเนี่ยโจทย์ถามหาทิศทางของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในขดลวดค่ะ โดยคำตอบที่เราได้นะคะ เราได้เป็นทิศทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โดยที่เราจะหาโดยการดูรูปแล้วก็ใช้กฎมือขวาค่ะ ถ้าเราสังเกตจากรูปเนี่ย เราเนี่ยก็จะเห็นว่า V หรือว่าความเร็วเนี่ยเหมือนจะเคลื่อนที่ลงมา แล้วก็สนามแม่เหล็กเนี่ยเป็นรูปกากบาทนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะมือที่เราทำได้โดยใช้กฎมือขวานะคะ โดยที่เราจะแทนนิ้วหัวแม่มือเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลจากจุด Q ไป P นะคะ และแทนนิ้วทั้งสี่คือ V หรือทิศการเคลื่อนที่ของขดลวดค่ะ ส่วนฝ่ามือของเราเนี่ยจะแทนเป็นทิศของสนามแม่เหล็กนะคะ หรือว่ารูปกากบาทเมื่อกี้นี้ก็คือพุ่งเข้านั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อย่อยที่สามนะคะ โดยข้อย่อยที่สามเนี่ยถามหาตำแหน่งที่ศักย์ไฟฟ้าเป็นบวก เราได้คำตอบเป็นตำแหน่ง P นะคะ เพราะกระแสไฟฟ้าดันออกด้านไหนด้านนั้นเนี่ยจะมีค่าเป็นศักย์ที่สูง หรือมีค่าเป็นบวกค่ะ